สวัสดียามเย็น วิถีชีวิตบ้านนอก ดูบรรยากาศบ้านนอกยามเย็น เอาอะไรมาพี่
เก็บมะเขือจากข้างในไม่มีนี่ไหมมีมอเตอร์ยาป่ะ
อะไร หมดแล้ว มีอันเดียว
หนีบมือตัวเองชิบหาย
เอา
ต้นไม้ไม่อยากไปเข้าเข้า
บรรยากาศมันดีกว่าในเมืองอย่างนี้นี่เอง ชนบทขั้นเทพ ธุรกิจสีดำ โรงงานผลิต ไอเค
มาปึ๊บมา
ข้าว
ทำไมอ่ะ
เตะ เงี้ยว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  อืมเดี๋ยว
ลงตรงนี้จะหน่อย เอาไม้ลงเตา
ใช้ในโรยเผาถ่านเหรอ
อืม
ได้กี่กระสอบอะ
ถาม เพิ่งจะจุดวันนี้แหละลงเป็นเดือนแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็มันทำไม่ได้อะ
ไหนโอ้โหพระจัด <laughs>
อืม
เผากันขโมงชงเชงเลย
อืม
มา น่าสี่เลิกเล่าเลิก
เออนะพอยุดแล้วมั้ง มึงไม่ยุดมึงก็ ไปไหนกับใครเขาก็ไม่เอาตังค์ส่ง
อืม
เขาไปทำงานกันจันทร์น่ะวันละเจ็ดร้อยน่ะวันคุย
จันไหนแล้ว
ยา
เนี่ยจะสมัครไอ้นี่เนี่ยส่งของเนี่ยไม่รู้มันต้องใช้อะไรมั่งเนี่ย อายุเกินขนาดนี้แล้วมันจะเอาหรือเปล่าก็ไม่รู้
สมัครส่งของอะไร
เนี่ยไอ้พวก แอปส่งของเนี่ยเห็นไหมไอ้พวกรถพ่วงข้างเนี่ย
อืม
วันนึงโหรถมาเป็นสิบสิบเที่ยวเลย นี่ขนาดบ้านนอกธุรกิจเงินไม่ค่อยจะดีกันนะ
อืม
ยิ่งกว่าในเมืองอีกในเมืองนี่โอ้โห
อืมก็ในบ้านนอกก็คือสั่งกัน
อืม
ดูโทรศัพท์ก็ดูไม่มีเวลาเวลาทำมาหากิน
บอกนั่งดูโทรศัพท์
เอาบ้านนั้นเขาไปไหนกันหมดแล้วนะนะ
วัน สังขารจะแย่บอกงี้
ฮะแม่
สู้คนออกเดินทำโน่นทำนี่
ก็อยู่ในห้อง
แข็งแรงกว่า
เหรอ
ในเอวกลับมาจากสวน
โอ้โน่น
เลยหมดเลย
ลืมหมดแล้ว กว้างเวิงวางเลยดู
ไร่ข้าวโพด
ปลูกข้าวเองนะโรย
ใส่ข้าวโพดลง
ปลูกข้าวเนี่ยยังดีเลยเนี่ย บ้านคนอังกฤษ ยังสร้างไม่เสร็จ โอ้รื้อสวนออกไปแล้ว โล่งเลยทีนี้ จุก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  จุก หุงข้าวหรือยังแล้วนะ หุงข้าวหรือยัง โอ้เย็นแล้วกลับมาหุงข้าวเหอะ อ้าวไปไหนกันหมดแล้ว นึกว่าไม่มีคนอยู่บ้าน คุยกันนะแอวแหละ สำลี เงี้ยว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  เงี้ยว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  เงี้ยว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  กุยกุยกุย สำลีกุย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  ตุ้ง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  อืม โอ้ย โอเคสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า